โอ้จุ๊บจุ๊บมันเริ่มเลย แล้วเธอล่ะ
Oh, yes.
ของฉันใหญ่ที่สุด สมมติเธอแค่ของเล่น ใช่ ถึงมันจะเล็กมาก แต่ยังไงก็ อร่อยเหมือนกันแหละ ดีจังเลย รสสตรอเบอรี่ อร่อยมาก ทั้งหวานและก็อร่อย ดูสิว่าเธอกำลังทำอะไร เน่อะไรอะ พอเกิดอะไรขึ้นเนี่ย หมดแล้วเหรอ แล้วไงล่ะ กินของเธอได้แล้ว งั้นฉันจะกินแล้ว กระดาษห่อไม่จำเป็นแล้ว สีแดงน่ากินจังเลย อะไรอะ กระดาษห่อขนมของเธอ โอ้โทษที แต่ฉันขอจัดการจุ๊บจุ๊บก่อนนะ ฉันต้องลองแล้วล่ะ โอ้รสชาติดีจังแต่ มันหมดแล้วล่ะ นี่อีกแล้วเหรอ โอ้เธอรับอีกแล้ว ไม่เอานะ เริ่มดีกว่า จริงด้วยลูกบาศก์ของฉัน ที่ออกไปแล้วทำไมมันติดอย่างเงี้ย ฉันยกไม่ได้เอ้ย ขนมมันหนักเกินไป โอ้ ฉันนึกอะไรออกแล้ว ฉันจะเอาแว่นออกมา แน่นอน ขอนด้วย เธอกำลังทำอะไรนะ เดี๋ยวเธอก็รู้ โอ้ใช่ อมยิ้มมันดูสวยมาก แต่ว่าฉันยังจะไม่ขึ้น เพราะงั้นฉันจะว่ามันเป็นชิ้นๆเลย มาลองกัน ทั้งหวาน ทั้งอร่อยเลยในปาก รสชาติวิเศษสุดๆเลย ดีจังฉันจะกินให้หมดเลย รสชาติจะมีสุดยอดมาก ใกล้หมดแล้วล่ะ มันดีมากเลย โอ้อีกคำหนึ่ง ฉันรักจุ๊บจุ๊บ ฉันเร็วที่สุด โอ้ นั่นอะไรนะ เล็กจัง ฉันมีของแบบปกติละ โอ้แล้วเธอล่ะ ส่วนฉันมีโค้กขวดใหญ่ ใช่ ฉันมีรางวัลชิ้นโตเลย ส่วนเธอดื่มขวดจิ๋วไปเลย เอาก็ได้ งั้นฉันจะเปิดขวดก่อนละกัน โอ้อะไรนะ มันไม่ใช่น้ำโค้กนี่ แต่มันคือเจลลี่ กันนะ นี่คือขนมที่อร่อยที่สุดอย่างไม่น่าเชื่อเลย เจ๋งมาก อร่อยจัง นี่คือโคลาแสนอร่อยแต่ โอ้อะไรมันจบแล้วเหรอ ใช่สิก็เธอได้น้อยมาก ดื่มสิ ก็ได้ และของฉันล่ะ ใช่เลย ฉันได้เจลลี่รสโคลาเต็มขวดเลย
Oh, yes.
รสชาติวิเศษสุด แบบนี้แหละ ฉันจะกินให้หมดขวดเลย เธอจะทำได้ไหมนะ เอาอร่อยจริงๆ แต่ยังเหลือก้นขวดอีกนิดหน่อย ยังไงฉันก็จะกินให้หมด โอ้นิ้วของฉัน นิ้วของฉันติด ฉันช่วยเธอได้ยังไง อ๋อ ฉันนึกออกแล้ว น้ำมันต้องช่วยได้แน่นอน ฉันจะเอาน้ำมันราดนิ้วของเธอ นี่คือวิธีที่ถูกต้อง น่าจะใช้ได้นะ ไหน ลองสิ มันได้ผล อ๋อ น้ำมันเต็มเลยอะ แล้วไงล่ะ ยังไงนิ้วก็หลุดแล้ว อ๋อ นิ้วฉันเหนอะหนะมาก ฉันต้องเช็ดออกเดี๋ยวนี้ ฮะเช็ดที่เสื้อนี่แหละ นี่นั่นคือของฉันนะ ฉันจะกินคนเดียว
Uh-huh.
อ๋อหนักจังเลย แต่มันอร่อยมาก นี่สิความสุข เธอกำลังทำอะไรนะ หยุดนะ นี่คือสิ่งที่อร่อยที่สุดที่ฉันเคยกินเลย และกินอีกนิด
Oh, no!
โอ้ยดูเหมือนลูกหมูเลยอะ แต่ฉันมีความสุขนะ เพราะมันอร่อยมาก แล้วก็เลียนิ้วด้วย ฉันขอคนแรก มีอะไรนะ อ๋อ แล้วมันคืออะไรอะทำไมมันเล็กจังเลย ไม่ยุติธรรมเลย ไหนเปิดของเธอสิ โอเค ฉันมีพิซซ่าแสนอร่อย ฉันมีความสุขจัง และตอนนี้ก็ฉัน
Please.
ใช่แล้วฉันมีพิซซ่าสุดใหญ่ที่สุดเลย สุดยอดไปเลย ว้าว ใหญ่จริงๆด้วย มาเริ่มที่อันน้อยๆของเธอดีกว่า โอเค ก็มันจิ๋วมากจริงๆแหละ แต่มันอร่อยมาก จริงๆด้วย แต่ก็เล็กสุดๆ มันไม่ทำให้ฉันอิ่มแน่นอน หมดแล้วล่ะ ตอนนี้ก็ฉันจะกินมันยังไงดีนะ ฉันคิดออกแล้ว ฉันจะตัดมันเป็นวงแบบนี้ เจ๋งเลย
Uh-huh.
มาเริ่มจากส่วนขอบ โอ้อร่อยมาก ทั้งไส้กรอกกับชีส มันกำลังละลายในปาก เอาเยี่ยมเลย อร่อยจังเลย เร็วเข้า ตาเธอแล้ว
Come on!
ส่วนฉันจะทำซุปเปอร์แซนด์วิช ฉันจะเอาหลายๆชิ้นเข้าปากพร้อมกันเลย มันวิเศษมาก พิซซ่าแสนอร่อย ฉันชอบซาลามี่และก็ชีสสุดๆเลย อร่อยวะ เอาว้าว เธอจะกินหมดไหมนะ ฉันจะกินให้หมดคอยดู โอ้แต่ฉันเริ่มเหนื่อยแล้วล่ะ
Yes.
เราต้องช่วยเพื่อนนะ กินเลย กินเลย อะไรอ่ะ นี่คือการแข่งขันกินพิซซ่า และครั้งนี้ไลล่าเป็นแชมป์ลุยเลยลุยเลย กินกิน ใช่ ฉันจัดการพิซซ่าหมดแล้ว เย้ อะ นี่มันอะไรกัน ของฉันกำลังพอดีเลย ส่วนฉันมีช็อกโกแลตอันโตโต เจ๋งไปเลย เธอเป็นคนเริ่มเพราะของเธอเล็กที่สุด
Yes.
สำหรับช็อกโกแลตแท่งเล็กๆจะใช้หม้อใบจิ๋วและก็นมขวดน้อย คนให้เข้ากัน แล้วฉันก็จะได้ค็อกเทลช็อกโกแลตแสนอร่อยวิเศษแก้วหนึ่ง ฉันจะดื่มมันอย่างมีความสุขเลย มันเจ๋งมาก อ๋อ อร่อยจัง ใช่ นี่แหละที่ฉันต้องการ
Yummy!
เอาล่ะ ตาเธอแล้ว โอเค และฉันคิดว่าฉันจะกินช็อกโกแลตนี้เลย มันอร่อยมาก ฉันจะกินแบบนี้เฉยๆ
Wow!
มันละลายในปากของฉันอย่างไม่น่าเชื่อ แต่เธอน่าจะมีมารยาทมากกว่านี้นะ มันสุดยอดมากเลย เราเข้ากินช็อกโกแลตของเธอสิ ใช่ แต่มันใหญ่มากเลย มันจะไม่พอดีกับปากของฉันนะ ฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไง ฉันจะหั่นเป็นชิ้นๆ แล้วก็มาต่อกันทีละชิ้นแบบนี้ ถึงเวลาสร้าง ดูสิ มันเหมือนบ้านช็อกโกแลตเลยใช่ไหมะ และตอนนี้ฉันจะกินบ้านหลังนี้ด้วยความเต็มใจเลย มันจะพอดีกับปากของฉันด้วย แน่นอนฉันรู้ว่ามันยังใหญ่อยู่ดี แต่ยังไงมันก็สนุกมากกว่ากินแบบธรรมดานะ อ๋อ ฉันก็อยากกินเหมือนกัน เธอจะแบ่งเราไหม แน่นอน ฉันมีช็อกโกแลตเยอะมากแต่ว่าฉันกินหมดแล้วล่ะ งั้นครั้งนี้เธอเปิดก่อน
Come on!
ว้าว คุกกี้กับนม เจ๋งเลย ตอนนี้ก็เธอ อ๋อส่วนฉันมีคุกกี้ชิ้นเล็กๆ ฉันมองเธอไม่เห็นแน่ แล้วเธอล่ะมีอะไร
Okay.
โอ้ว้าว นี่คือคุกกี้ของจริงเลย เธอกินก่อนสิ
Yes.
ฉันควรทำยังไงดี งั้นจะลองจุ่มกับนม แต่แน่นอนว่านมมันเยอะเกินไปอะ แต่ยังไงฉันก็จะจุ่มอยู่ดี ก็ไม่เลวนะ แล้วกันนี้ก็ถึงเวลาดื่มนม ฉันชอบดื่มนม อร่อยจัง
What?
เมื่อไหร่เธอจะหัดกินสักทีเนี่ย ฉันดื่มนมหมดแล้ว เยี่ยมเลย ตาเธอแล้ว หอมจังเลย เดี๋ยวก่อนนะ โอ้ไม่ แล้วคุกกี้ของฉันหายไปไหนอะ ฉันว่าฉันคงต้องดื่มมันให้หมดนะ แต่มันไม่ออกมาด้วยนะสิ โอ้ ออกมาสิ คุกกี้ เร็วเข้า โอ้ใช่ นี่มันดีมาก
Yummy.
ตอนนี้ก็ตาเธอแล้ว สาวๆไม่ต้องอิจฉานะ ฉันมีคุกกี้ใหญ่จริงๆเลย แต่นมแก้วเล็กมาก แต่ ฉันนึกอะไรออกแล้วล่ะ ถ้าฉันเทนมลงไปตรงกลางคุกกี้แล้วก็กินมัน โอ้ว้าว นี่มันดีขึ้นเยอะเลย เจ๋งจัง ฉันก็อยากกิน มันอร่อยมาก แต่เหมือนนมจะไม่ถูกกับฉันเท่าไหร่อะ โอ้ยกลิ่นมันแย่มากเลย นี่สาวๆ เกิดอะไรขึ้นกับเธอนะ ฉันจะเอาลูกอมซ่อนไว้ใต้เฝือกจะได้ไม่มีใครเห็น โอ้พยาบาลกำลังมาแล้ว แล้วเธอซ่อนอะไรไว้หรือเปล่า หรือว่าขนมนะ ไม่มีค่ะ แล้วนี่ล่ะ ใช่ ฉันรู้อยู่แล้ว ขนมเพียบเลย เธอไม่เห็นป้ายเหรอ ห้ามเอาขนมเข้ามาในโรงพยาบาล ฉันจะยึดมันให้หมดเลย ทุกอย่างเลย เอาล่ะ และอย่าให้ฉันเจอมันอีกนะ ไม่มีขนมแล้วฉันจะอยู่ยังไงอะ เดี๋ยวก่อนนะ ฉันซ่อนไว้อันหนึ่งนี่ ฮะ ว้าว อร่อยจัง ขออีก หมดซะแล้วอะ มีไอเดีย ฉันจะส่งข้อความหาเพื่อนๆเดี๋ยวนี้ว่าเขาจะช่วยฉัน โอ้ ข้อความ มันมาจากแคนดี้
What?
อะไรนะ เธอถูกทิ้งโดยไม่มีขนมงั้นเหรอ เราต้องช่วยเธอ ฉันจะเอากระเป๋าเป้ และขนมพวกนี้ไปให้เธอ ได้เวลาออกเดินทางแล้ว ถึงโรงพยาบาลแล้ว นี่อยู่ตรงนั้นเลยนะ เธอไม่เห็นป้ายเหรอ ห้ามเอาขนมเข้ามา โอ้ให้ตาย เหนื่อยใจจริงๆเลย โอ้คนไข้มา สวัสดีค่ะ โรคของคุณเป็นยังไงบ้าง โอ้แน่นอนฉันเลย นั่นแหละไอเดีย ฉันจะเริ่มด้วย เปลี่ยนรูปลักษณ์ของฉัน สีชมพูเหมาะกับฉันมะ และจากนั้นฉันจะใส่ขนมทั้งหมดในเป้ของฉัน แล้วก็จะซ่อนมันไว้ใต้แจ็คเก็ตแบบนี้ ฉันคิดว่าฉันกำลังจะเป็นแม่ในไม่ช้าล่ะ
Okay.
เอาสวัสดี ขอฉันเข้าไปได้ไหม โอ้คุณกำลังจะคลอดงั้นเหรอ แน่นอนเข้ามาเลย ตอนนี้ฉันอยู่ข้างในแล้ว
What?
อะไรนะ เป็นผู้หญิงที่แปลกมาก อ้าวซูซี่ เธอเอง ฉันจำแทบไม่ได้แน่ ไงเธอท้องแล้วเหรอ นั่นเป้เหรอ แล้วข้างในคืออะไรล่ะ ขนม เย้ เธอดีที่สุดเลย โอ้ฉันอยากกิน M&M ฉันชอบมันสุดๆ สวัสดีค่ะ ไม่ ห้ามเอาขนมเข้ามา แบบนั้นแหละ ตอนนี้เธอสามารถเข้าไปได้แล้ว คนต่อไป อะไรนะเกิดอะไรขึ้น เรากำลังจะเสียเธอแล้ว เราต้องเข้าห้องผ่าตัดด่วน โอ้สาวน้อยน่าสงสารจังเลย เธอป่วยหนักจริงๆ รีบสิรออะไรล่ะ ไปเลย โอ้ เธอป่วยเป็นอะไร เอาไม่นะซูซี่ เกิดอะไรขึ้นกับเธอ ใจเย็นๆนะ ฉันไม่เป็นอะไร ไง มันคือการปลอมตัวนะ
Okay.
และขนมอยู่นี่ เยอะมากเลย มันเลยมันเลยเยลลี่เหมือนอร่อยมากนะ
No!
ขนมห้าม แล้วฉันจะทำยังไงดี นึกออกแล้ว ได้เวลาปลอมตัว เสื้อหมอ แขนเสื้อ ขอปก และแน่นอนว่าป้ายชื่อ นี่ไง ฉันพร้อมแล้ว สวัสดี คุณพยาบาล ถึงเวลาเข้ากะของฉันแล้วล่ะ โอ้เย่ในที่สุด ขอให้โชคดีนะ ใช่ใช่บ๊ายบาย ได้เวลาแล้วที่ฉันจะ โอ้เธอไม่เห็นป้ายเหรอ ห้ามเอาขนมเข้ามา ใช่แล้ว เก็บไว้ตรงนี้ งานนี้เสร็จฉันแน่นอน ของมาส่งแล้ว โอ้พยาบาล ใช่ฉันเอง เธอจำไม่ได้เหรอ ซูซี่ไง เพื่อนรัก เธอเอาอะไรมาด้วยเหรอ ว้าว ขนมเยอะจังเลยจำเลยฉันรักทวิกซ์มานี่เลยอร่อยจัง ยินดีให้บริการเสมอ โอ้เกิดอะไรขึ้น ก็ฉันจะจัดการเธอเดี๋ยวนี้ อ๋อหยุดก่อนถือแป๊บนะคะ ได้เวลาวิ่งแล้ว เธอจะหนีไปไหน ฉันจะจัดการเธอเดี๋ยวนี้เอาเกือบไปแล้ว เธอกำลังมา หยุดนะ โอ้ปวดหัวจังเลย คุณหมอมียาแก้ปวดหัวไหม มีสิ เราต้องทำอะไรสักอย่างโดยด่วนแล้วล่ะ ใช่แล้ว ขนมน่าจะได้ผล นี่จ้ะมันคือยาตัวใหม่ล่าสุดนะ รับไว้สิ ฉันหวังว่าเธอจะไม่รู้นะ อร่อยจัง ยาเม็ดไม่ควรมีรสชาติแบบนี้นะ มันคือ เธอไม่ใช่หมอ อ๋อฉันว่าฉันต้องไปแล้ว แถมยังปวดหัวอยู่เลย เราต้องทำสำเร็จแน่นอน อะไรนะ เดี๋ยวก่อนนะ เธอกำลังจะพาไปไหนเนี่ย ไม่เห็นเหรอว่าเธอเดินไม่ได้ โอ้ขอโทษแน่นอนเข้าไปเลย น่าสงสารจริงๆเดี๋ยวก่อนนะ นี่มันอะไรเนี่ยมันคือรอยขนมนี่ หยุดนะ ฉันนึกอยู่แล้วเอาไปจากที่นี่เลย อย่าลืมเพื่อนของเธอด้วย นี่มันบ้าไปแล้ว สวัสดีคนสวยอะไรอยู่ข้างหลังเธอนะ ใช่มันเป็นดอกไม้สวยๆไงสำหรับเธอ ขอฉันจูบมือหน่อยนะ เธอสวยมากเลย โอ้สวยจนละสายตาไม่ได้เลยโอ้ชมกันไปแล้วนะ ไม่เกินไปหรอกเธอเฉพาะต่อหน้าผู้หญิงสวยๆแบบนั้น โอ้ ได้เวลาวิ่งแล้ว สวัสดีคนสวย นี่ฉันเอง ซูซี่ไงดูสิว่าฉันอะไรมา โอ้ขนมเต็มหมวกเลย เจ๋ง ฉันชอบเยลลี่หมี ฉันอยากกินมันมากๆเลย มันอร่อยมาก ซูซี่เธอคืออัจฉริยะ ครั้งนี้ฉันมีลูกกวาดสกิทเทิลและก็มือปลอม ฉันจะใส่ขนมลงไปในมือปลอมแบบนี้ เยี่ยมเลย และตอนนี้ก็ผ้าพันแผลสำหรับกระดูกหัก ฉันจะซ่อนมือไว้ในแขนเสื้อ แล้วก็ใส่มือปลอมไว้อย่างนี้ แผนเด็ดมากเลย งั้นก็ไปกันเลย
Let's go!
อ๋อสวัสดีฉันแขนหักอะ โอ้น่ากลัวมากเลย แต่ว่ามันหักจริงๆใช่ไหม เอ้ย อ๋อฉันขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจนะแน่นอนเข้ามาสิ เอาเธอเจ็บมากจริงๆซูซี่ เธอแขนหักเหรอน่าสงสารน่ะก็ไม่นะดูสิ อะทำไมเธอดึงมือออกมาแบบนี้อะ อะไรนะมันไม่ใช่มือจริงเหรอ แล้วก็ลูกอมด้วยโอ้เจ๋งไปเลยเยี่ยมมาก มีมือคนอยู่บนเตียงฉัน ฉันคิดว่าเราทำให้เธอ